กลับมาแล้วค่ะกับรายการ
กลับมาแล้วครับ
Behind TV
behind tv ต้อนรับพี่บอยด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เขาถามกันไปเรียบร้อยแล้วบทบาทของแต่ละคนคราวนี้มาถึง คุณบอยบ้างเก๋าเกรียนยังไงคะในเรื่อง
พระเอก
ในในเรื่องผมรับบทเป็น
เป็นปื๊ด
เป็นปื๊ดครับผม
งงงๆแอบงงนิดนึง
ครับผมเป็นเป็นปื๊ดครับเป็นเอ่อเป็นเด็กวัดนะฮะเป็นเด็กวัดแล้วก็ อยู่มาวันหนึ่งก็มีการติดต่อซื้อขายที่ดินครับ ก็เลยได้มาเจอกับคุณติ๋วครับผม
ที่เป็นขายเข่งขายหมู
ไอหมู
ขายหมูแม่ค้าเขียงหมู
คือมันมีมันมี มันมีภารกิจที่ที่ที่ผมต้องการต้องการอีกอีกคนหนึ่งก็คือคุณติ๋วเนี่ยมามาช่วยภารกิจนี้ให้มันสมบูรณ์เพราะว่าอาจารย์เราตามมาครบแล้วทั้งสามคน
อ่า
ก็เลยเป็นนครนโยงอายุ
ค่ะ ช่วยมาปราบผีใช่ไหม
อ่า ครับ
อืม
เราก็ต้องไปปราบผีกับเขาด้วยใช่ไหมครับ
คือจริงๆผมผมเป็นเป็นเรียกว่าเป็นแกนนำได้ไหม
จะพูดอยู่พอดีตรงนี้เป็นแกนนำ
คือคือเหมือนเป็นเป็นแกนนำให้ทุกคนมาเจอกัน แล้วก็คือแต่ละครั้งที่ไปตามแต่ละอาจารย์เนี่ยต้องบอกว่ามันตามมาด้วยความยากลำบากมาก แต่ละคนเพราะว่าเขาก็จะเล่นตัวด้วย แต่ว่าพอพูดถึงเงินปุ๊บเนี่ยอุ้ยเร็วเลย
เออ
ก็เหมือนเหมือนเหมือนตัวเอ่อพิก้าคือตอนแรกก็จะไม่ยอมมา แต่พอพูดถึงว่าเอ้ยได้เท่านี้นะอุ้ยวางวางเขียงทิ้งมีดวิ่งเลย
ค่ะ
ก็คือความวุ่นวายจะเกิดในช่วงที่ไปตาม
ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็
ตัวอาจารย์มา
ใช่
ตอนทำภารกิจก็วุ่นวายถึงที่สุดเลยครับผม
อ่า
ค่ะ เห็นว่านักแสดงมีพวกพี่ๆติดตลกด้วยเล่นกันแล้วเป็นยังไงบ้างคะในกองแบบผีน่ากลัวไหม
ครับ
สนุกสนาน
หรือว่า
อ่าตลก
นะ
หรือตลกมากกว่ากัน
อะไรกันทั้งกอง
คือจริงๆเวลาเวลาเข้าฉากมันก็มันก็จะมีเอ่อบทมาให้ก่อนมันก็ซ้อมก่อนใช่ไหม
ค่ะ
แต่พอเอาจริงเนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนบทเท่าไหร่
มีมุกสดกันไหมพี่ๆเขามีมุก
ไม่ โอ้ยเยอะอะครับ
เยอะมาก
เยอะครับผม
เกรียนกันสด
อ่า
ครับผมเยอะเยอะเยอะเลยครับ
ค่ะอย่างเช่นแบบว่ามีมุกอะไรบ้างพอจะ
ผมมุกสดนี่ต้องถามพี่ก้าดีกว่าเพราะว่าบางทีแบบอ่านบทแล้วนะ
ใช่
ก็อย่างนครกับบอยบางทีก็เตรียมกันบ้างแกล้งพี่ก้าอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ไม่ไม่ได้เอาตามบทซะทีเดียวครับผมแต่
อืม
ครับ
ไม่ใช่นอกจนแบบไม่รู้เรื่อง
ครับ
แต่เราก็ให้มันคุมคุมอยู่นิดนึง
เห็นว่าในเรื่องต้องไปปราบผีก็ต้องเจอผีกันเยอะแยะเลยไหมครับ
อืม มีกี่ชาติคะผีกี่ตัวคะไปป่าบมากี่ตัว
เยอะนะ
เยอะครับ เยอะผีนี่เจอเยอะเลยครับ มีทั้งผีไทย ผีจีนผีฝรั่ง เรียกว่าครบเกือบ
ครบทุกสัญชาติ
ครบทุกชาติ
อ่า
ไม่มีแต่ผีทะเลครับผม
อ๋อ
ๆตอนแรกเรากะจะออกพร้อมฮาโลวีนคราวนี้ผีฮาโลวีนไปหมดเลยเราก็เลยต้องต่อผิดตามหลังฮาโลวีน
อ่า
อ๋
อ่า
ครับ
อ
เพราะปีนี้ฮาโลวีนไม่มีหนัง
ไม่มีหนังผีเลย
ค่ะ
น้อยผีไม่เข้าเลย
อย่างหนังของเราจะสไตล์คล้ายๆฮาโลวีนตรงที่เป็นหนังผีที่ไม่น่ากลัว
อ่า
นะฮะเราเน้นสนุก
อ่า
ครับ
เป็นหนังผีที่เพี้ยนใช่ไหม
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับพี่ คือมันจะมีความความน่ารัก
อ่าถูกต้อง
ความกวนของไม่ใช่เฉพาะพวกเราที่เก๋าแล้วก็เกรียน
ครับ
ผีนี่ก็เกรียนเหมือนกัน
อืม
อืม
เกรียนจนอยากจะ
เพียนทั้งเพียน
อืม ทั้งเกรียนทั้งเพี้ยนครับผม
อืม
เราจะใช้เอฟเฟกต์เยอะมากนะฮะ มี CG
ครับ
อ่าทำโดยคุณ ธนรพีเนี่ยแกจะเป็นเราดูหนังคล้ายๆกับเรื่อง The Mask
ครับ
สมัยก่อนนะครับจะมี
ครับ ที่ที่ตาถลน
ตาถลนออกมาหัวใจพุ่งออกมา
หัวใจออกพุ่งออกมา
อันนี้ยังไม่หานะในโรงมีอีกมีมีคืออะไรที่กินกินในประเทศไทยเนี่ย แล้วเขาก็เอาไปทำให้เป็น CG ออกมาน่ารักมาก
ค่ะ
ครับ
เวลาถ่ายฉากที่ถ่ายทำนี่ต้องถ่ายกลางคืนตลอดเลยหรือเปล่าคะเพราะว่ามันต้องแบบมีผี
มี Day for Night ด้วยครับ มี Day for Night ช่วย
ค่ะ
แล้วก็เพราะว่าเราเราเราใช้แสงน้อย เพราะเป็นเป็นกล้องรุ่นใหม่ที่ถ่ายกันด้วย
ครับ
DSLR น่าจะเป็นหนังเรื่องที่.